สวัสดีค่ะ ต้นไม้มาถึงวันนี้นะคะ ดูโอเคอยู่นะ แต่ว่าตรงนี้มันห้อย เหมือนแบบมัน ลังมันเล็ก มันก็เลยแบบ ยัดมาอย่างนี้จะเป็นไรหรือเปล่า เนี่ยมัน หรือว่าเวลาถ้าเราเอาลงดินต้นมันจะ เอ่อเด้งกลับคืนหรือเปล่า มันก็ไม่รู้เนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มันเป็นอย่างนี้ โอ้ยเดี๋ยว นี่ค่ะ มันเอ็นมาอย่างนี้
มันงอย
อืมมันงง มันอยู่ในรังไงลูก ก็กลัวมันจะหัก อ่ะเอ็น ต้น ต้นมันใหญ่ เกิด นี่ค่ะตรงข้างล่างโอเค แต่อันนี้มันจะกระโดงมันอย่างเงี้ย มันจะเอ็นลงมาอย่างนี้ ห้อยอย่างนี้เลย ปลูกยังไงพี่ช่วย แนะนำหน่อยนะคะ ว่าเอาลง ถึงโคนต้นมันประมาณไหน นี่นะคะ